สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้มกรีนครับโอ้ใกล้จะเต็มเลยเว้ย <laughs> โอ้ยงานเหมาเรา งานหมูหรืองานเหมาวะเนี่ย ใกล้จะเต็มแล้วเดี๋ยวถามเต้ยก่อนได้กี่เที่ยวแล้ว โอ้ใส่เยอะค่อนข้างจะเยอะนะ เนี่ยพื้นที่เนี่ย ประมาณ1 ไร่กว่า ไอ้ อันนี้ 17 นาฬิกาแล้วครับยังสู้งานอยู่เลยครับ เต้ยเติมน้ำมันก่อนไป ได้กี่เที่ยวละ100ยัง อู้100แล้วบ่
110 เที่ยวแล้ว
อู้110เที่ยว คาดว่าจะประมาณกี่เที่ยวเนี่ยอันนี้110เที่ยวประมาณ300เที่ยวเต็มแน่นอน <laughs> 300เที่ยว300เที่ยวนี่ถือว่า ไม่ขาดทุนนะ บางที่ก็ลึกประมาณอันนี้ เกือบ60 เซนครับ ปกติ1 ไร่ 1 ไร่สูง50 เซนนี่ก็ เกือบ300เที่ยว อันนี้อัดเต็มที่ครับ เดี๋ยวต้องเติมน้ำมันกัน
ไม่มีกลวย
มีขวดดิเออนี่เนี่ย เฮ้ยเช็ดก่อนนะเว้ย เต้ยประสัตสิ่ง เฮ้ยมีผ้าเช็ดไหมเนี่ยเอาผ้าตัวนี้เช็ดเด้อ เรามีผ้าอยู่นะโอ้รถส่งน้ำมันครับในหน้าผ้านะ เดี๋ยวเราเช็คดูว่าน้ำมัน มันเหลือกี่ขีดถ้าเราเติมไป700อ่ะ เปิดดูกัน โอ้ขีดแดงเลยครับ เดี๋ยวดู700ว่าจะขึ้นกี่ขีดครับ เนี่ยถังเนี่ย700 บาทแต่ยังไม่เต็มดีนะ โอ้ได้เยอะแล้วอ่ะ มันมีน้ำด้วยครับ เนี่ย เทลงน้ำด้วยนะ ถ้าเทลงน้ำปุ๊บมันจะเปลืองทันทีเลยครับดินมันจะละลาย นู่น ไม่รู้ว่ามันจะไหลไปทางไหนครับ แล้วแต่ คนขับรถไถเขาจะโบกเองครับว่า ให้ลงตรงไหนนะ เต้ยจะลงเอ้ยไล่น้ำไปทางไหนไล่ไปทางนู้นบ่
ไล่ออกไปถนน
โอ้ ไล่ออกไปทางถนนครับ เนี่ยจะเท
ตรงนี้มันใกล้ๆก่อนแล้วก็กั้นน้ำแล้วก็ไล่ปิดออกมาจากนู่นเลย
อ๋อ อันนี้คือ เขาวางแผนเรียบร้อยแล้วครับ
มันจะหลุดนี่
ไม่หลุดเดี๋ยวจับให้เอา เทดีนะเว้ย นี่ฮะอันนี้ฝีมือเลย
หกมือ
เอาเลย โอ้เปื้อนมือเลยเว้ย เดี๋ยวมาดู700ครับว่ามันจะได้เยอะไหม เฮ้ยพรุ่งนี้พอไหม700อ่ะ
พออยู่มั้ง
<laughs> พออยู่มั้ง เดี๋ยวมาดูกันว่า700ได้กี่ขีด เฮ้ยเมียไม่มาวะ อันนี้เขาจะ ผู้พันครับ หมดยัง อ่ะ เรียบร้อยครับ กระบวย เดี๋ยวเราไปเปิดดูว่า700อ่ะอันนี้เมื่อกี้ถึงขีดแดงเลยนะ เพราะว่าน้ำมันมันแพงมากครับ700นี่จะได้กี่ขีด เมื่อกี้มันแดงเลยนะ ถือกุญแจแล้วล่ะ ปื๊ด เฮ้ย เกินครึ่งว่ะ2 ขีด ถ้า 1,000 นี่น่าจะเต็มเลยนะ1,000 บาท เนี่ยเขาวางแผนเรียบร้อยแล้วครับคนขับ เขาบอกว่า เขาจะไล่จากทางนี้แหละให้มันสูงสูงไปเรื่อยแล้วก็กั้นน้ำเอาไว้ครับแล้วก็ให้น้ำไหลไปทุ่งนาเอามาแล้วครับ เสียหน่อยเสียหน่อย วิ่งไกลเหมือนกันครับ วันนี้ตักได้ รวมเมื่อวานด้วยนะ110 เที่ยวแล้ว <laughs> เฉลี่ยโดยเฉลี่ยก็ตกวันละ50-60 เที่ยวนี่แหละ แต่ดันทันครับคันนี้ ถึงจะตัวเล็กแต่ก็ดันทันครับ ถ้า6 ล้อแบกได้เยอะนะ6 ล้อก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกครับ ก็คือเราไม่ได้จ่ายตายตัวครับก็คือ เราให้เหมาร่วมไปเลย ถ้า6 ล้อแบกได้ก็คือได้เยอะไป เราเป็นบริษัทเล็กๆแต่ว่า <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันครับไม่เอาเปรียบ ไม่เอาเปรียบ6 ล้อ ก็คือ6 ล้อ6 ล้อขนได้เยอะ ก็ได้เยอะด้วยกัน
กั้นน้ำแล้วก็
อันนี้เขากั้นน้ำแล้ว เนี่ยน้ำอยู่ตรงนี้แหละ งานเหมาค่อนข้างจะเสี่ยงครับถ้าเจอดินแบบนี้ รับรอง ได้กำไรแน่นอน <laughs> ได้ทุกคนครับ วันนี้มาส่งน้ำมันครับ ฝีมือนะ ไอ้ตัวเล็กเนี่ย ไม่ธรรมดาครับ หาคนจับตัวยาก ในโซนอำเภอบ้านกรวดครับ ใจเย็นไว้ ต้องทำทางให้เขาด้วยนะเนี่ย รถวิ่งอยู่ 5-6 คันนี่แหละ ทีมงานสทนกมาช่วยครับ ปกติเรามีทีมงานประมาณ3 คัน 4 คัน เพราะรถ งานไม่เยอะครับเราใช้รถประมาณนี้แหละ วันไหนเราไม่มีงานก็ให้6 ล้อ ดัม ไปวิ่งร่วมกับทีมงานอื่นก่อน <laughs> ถ้าเรามีงานเราก็ดึงมา <laughs> ประมาณนี้ครับอันนี้เขากั้นละเริ่มกั้นน้ำแล้วครับ โอ้ยังแรงอยู่เลยเนี่ย รถค่อนข้างจะโทรม <laughs> แต่โชคดีอย่างเราไม่เคยลงไปไถนาไม่เคยลุยน้ำครับ ดู นี่แหละ ถ้าวางแผนดีครับก็คือรถจะ ได้ เข้าเทมาใกล้ๆครับเขาจะ กั้นเอาไว้แล้วก็ไล่น้ำลงเนี่ย น้ำขึ้นมาสูงๆก็ไหลลงออกไป ถนนเลย เพราะว่าตรงนี้ไม่มีท่อครับโอ้ ทำทางให้ด้วย จัดไป เรามีหน้าที่ส่งน้ำมันครับ ก็คือให้เขาทำงานกันเองครับเรา ไม่ต้องไปคุมอะไรเยอะแยะเพราะว่าต่างคนต่างมีประสบการณ์แล้วครับไม่ต้องไป จ้ำจี้จ้ำไชเขาเยอะ <laughs> เอาตามฟรีสไตล์ไปเลยครับ ถ้าเรามาจำจี้จำชัยหรือว่ามาชี้อย่างเดียวเนี่ย <laughs> ลูกน้องเขาก็ไม่สบายใจครับ ทำงานไม่อิสระ เราก็เลยอยู่ห่างๆเนี่ย ตอนเย็นเรามาก็ส่งน้ำมัน บางทีไม่ได้ส่งก็มีนะ เดี๋ยวเขาก็หาไปเติมกันเองครับ อ่ะ โม้ไปเยอะแล้วสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ